สวัสดีครับ วันนี้ผมเรนมังกี้คาร์นะครับ จะมีรถดีๆทั้งหมด 3 คันในคลิปเดียวเลยวันนี้เราจะมานำเสนอกัน CX-5 ที่ผมมีอยู่ทั้งหมด 3 คันตอนนี้ผมมีทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็น 2.0S 2.5S แล้วก็ 2.2 XDL นะครับดีเซลวันนี้ผมจะขอเสนอก่อนนี่คันนี้ก่อนเลยก็คันสีขาวนี่มานี่เลยครับมาใกล้ๆเลยครับ เจ้าคันนี้เป็น 2.0S 2.0S เบนซินนะครับ ราคาเปิดตัวตอนขายอยู่ประมาณ 1,290,000 ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เป็นตัวท็อปเครื่องเบนซิน 2.0 ซึ่งมีทั่วไปตัวนี้จะหาไม่ยากเท่าไหร่ มาดูกันที่สภาพคันนี้บอกเลยว่ารถมือเดียว นะครับ มือเดียวจริงๆ ไม่เคยมีอุบัติเหตุมาก่อน สวย ผมบอกเลยว่าสวยเดิม ไม่ก็ถือว่าเป็นรถใช้งานทั่วไป ไม่อยู่ประมาณที่ 120,000ถ้าผมนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผม มารายงานมารีวิวให้อีกทีหนึ่งตอนนี้ แต่มีคันหนึ่งเจ้าเบนซินที่เบนซินตัวนี้นะครับ เป็นตัว 2.5S ผมบอกเลยว่า ถ้าคนอยากได้ CX-5 จริงๆ จะรู้เลยว่าเจ้าตัว 2.5S ตัวนี้เป็นตัวที่น่าเล่นที่สุด เพราะเป็นตัวที่มีปัญหาน้อยที่สุด แล้วก็เครื่องยนต์ให้กำลังไม่แพ้ดีเซลเลย แถมออปชั่นเหมือนดีเซลด้วย มาดูเลย นี่ออปชั่นทำไมเหมือนดีเซล ขาดอย่างเดียวที่สู้ดีเซลไม่ได้คือ มันขับ 2 แค่นั้นเอง แต่ ลำโพง Bose ภายในทุกอย่างตัววัดแรงดันลมทุกอย่างเหมือนมีเหมือนกันหมดเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า มีเหมือนกันหมด ยกเว้นแค่ขับ 2 ส่วนเจ้าดีเซล 2.2 XDL คันนี้นะครับ ดูนี้ครับ ผมว่านะ มันเป็นตัวที่ขับดีกว่า 2.5 นิดหน่อยเพราะว่ามันได้ขับ 4 แต่ถ้าเทียบกันปอนต่อปอนถ้าขับ 2 ด้วยกันผมว่า 2.5 กินขาดอ่ะ มาดูภายในอย่างที่ผมบอกไม่ต่างกันไม่ต่างกันเลย มันไม่ต่างกันเลย ทุกอย่างมีเหมือนกันหมด ยกเว้นมันขับ 2 กับขับ 4 ภายใน Bose เหมือนกัน ภายในทุกอย่างเหมือนกัน แทบจะไม่ต่างอะไรกันเลย ทีนี้มันอยู่ที่คนชอบแล้วว่าคุณชอบแบบไหน ถ้าคุณชอบขับ 4 วิ่งต่างจังหวัดบ่อยๆ ขึ้นเขาลงห้วยบ่อยๆ ผมว่าขับ 4 ยังไงก็ได้เปรียบกว่า แต่ถ้าเกิดคุณใช้ในเมือง ขับต่างจังหวัดบ้าง แต่ไม่ได้ขึ้นเขาลงห้วยอะไรบ่อยนะ ผมว่าเครื่อง 2.5 ก็น่าสนใจ แต่พอ ผมพูดแบบนี้ เฮ้ย แล้วตัว 2.0 มันไม่น่าใช้เหรอวะ น่าใช้ดิ เพราะอย่าลืมนะ ต่างกันราคากันเกือบแสน แต่ สิ่งที่ได้กับตัวรถมันก็ไม่ได้ต่างกันแค่ขับ 2 ขับ 4 เครื่องเสียง Bose แต่ผมว่าเครื่องเสียงตัวที่มันให้มากับรถก็ไม่ได้แย่นะ ลองดู ผมว่า ผมอยากให้ ลูกค้าลองเข้ามาดูก่อน เรามีทั้งหมด 3 อย่างเลย ดีเซล 2.5 2.0 สีขาว สีเทา มีหมด อ่ะทั้งหมด 3 คันวันนี้เท่าที่ผมรายงานมาแล้ว รีวิวมาให้ดูแล้วนะครับ ส่วนเจ้าคันขาวคันนี้ 2.0S ปี 2014 ผมขายเพียง 529,000 บาท อ่ะไม่แพงนะครับ ในส่วนของเจ้าดีเซลขับ 4 ตัวนี้ 579,000 ปี 2015 นะครับ ส่วนเจ้า 2.0 เอ้ย 2.5S ตัวนี้ปี 2014 ผมเสนอขายเท่าดีเซลเลย 279,000 แต่อย่างที่บอกค่าคนที่เล่น CX-5 ตัวนี้อย่าช้านะ ผมบอกเลยช้าคุณอดแน่นอน รถดีๆ หายากๆแบบนี้ อ่ะ วันนี้ จบแค่นี้นะครับ แล้วเดี๋ยวใครอยากดูตัวจริง เดี๋ยวจะมาดูรีวิวให้อีกทีหนึ่ง อย่าลืมนะครับ Car for Sure ถ้าคุณเห็นป้ายนี้ ถ้าคุณเห็นป้ายนี้ที่ไหนคุณรับประกันได้เลย ผมรับประกันได้เลยว่ารถที่นี่มีคุณภาพแน่นอนเพราะรับประกันให้เลย 4 อย่าง ชนหนักน้ำท่วมกอไม้ ถ้าโอนไม่ได้รับซื้อคืนทุกอย่าง ตามนี้นะครับ Car for Sure อย่าลืมนะครับ วันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ